ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือน โรคฝีดาษวานรมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ระวัง ไม่สัมผัสแนบเนื้อกับคนแปลกหน้า กระทรวงสาธารณสุขเผยสถานการณ์ โรคฝีดาษวานร ข้อมูลณวันที่ 8 สิงหาคม 2566 พบว่ามีรายงานจำนวนผู้ป่วยรวม 189 รายในไทย เป็นสัญชาติไทย 161 ราย ชาวต่างชาติ 28 ราย และมีแนวโน้มระบาดเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย มีติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยจำนวน 82 ราย ร้อยละ 43 ปัจจัยเสี่ยงหลักคือการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักที่เป็นผู้ติดเชื้อ ทั้งนี้พบผู้ติดเชื้อ HIV ติดฝีดาษวานรเสียชีวิตรายแรกในไทย เป็นผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง พบโรครวมทั้งเชื้อเริมและซิฟิลิส มีผื่นแผลจากโรคฝีดาษวานรที่รุนแรง ความรุนแรงของโรคนั้นส่งผลให้เกิดเนื้อตายบริเวณกว้างที่จมูกและคอ มีอาการแทรกซ้อนที่ปอดและสมอง สำหรับแนวทางการรักษา ใช้ยาต้านไวรัสชื่อทีคับไวริมัสหรือ TPOXX จำนวนหนึ่งที่ได้รับมาจากองค์การอนามัยโลก มารักษาผู้ป่วยฝีดาษวานรที่มีอาการมากที่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อน และจะต้องมีการวัดประสิทธิผลของยานี้ไปพร้อมกัน ข้อปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรค 1. งดมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า 2. ไม่สัมผัสแนบเนื้อกับผู้ที่มีผื่น ตุ่มหรือหนอง 3. ล้างมือบ่อยๆ 4. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ